Snapshot ก็คือสิ่ง โอเคหรือไม่ใช่ช่างมันเถอะ Snapshot ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีคนออกจาก loop นะ ซึ่งพอคนออกจาก loop แล้วมันจะสร้างร่างโคลนและก็เอาร่างโคลนนั้นนะใส่เข้าไปใน loop แทน ซึ่ง Snapshot จะมีเอ่อบุคลิกแล้วก็เสื้อผ้าการแต่งกายที่ไม่เหมือนกับตัวต้นฉบับนะ แต่ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายกันนะ ซึ่ง Snapshot ก็สามารถมี Snapshot อีกอีกคนได้เหมือนกันนะ อย่างเช่น Jonesy the First ที่มี Bunker Jonesy เป็น Snapshot นะ แล้วก็ Recruit Jonesy ที่มี Jonesy the First เป็น Snapshot นะ ซึ่งนั่นแหละฮะ นั่นแหละ ที่ผมมีมาบอกเกี่ยวกับ Snapshot มันสั้นมาก ๆ เลยนะฮะ แค่นี้นะฮะ